ให้มาก่อน
กินขนมไปด้วย ดูรถเกี่ยวข้าวไปด้วย แบบเห็นแล้วตื่นเต้นมาก โอ้โห นี่ <laughs>
อร่อย
ไหนอร่อยไหม นะ ให้น้ากินมั่ง น้าแล้วมั้ง
ไปหยอดน้ำเข้าใส่วัดมากเลยวันนี้เอาป๊อก ไก่เปิดป้ายล็อกของซะละ
<laughs>
ล็อกล็อก
จะดูหรือจะไปกับตา จะดู เอ้ยก็ชอบแนว นั่นนั่นเห็นบ่เว้าจริงเนี่ยน่ะ คือว่าเขาแบบว่าฝังหูเลี้ยงหมดอะ <laughs> จะไปจริงนะแล้วจะเอาขนมมาไว้ก่อนรู้ไหม เห็นไหม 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 <laughs> ไถเตรียมดินไว้ ปลูกต้นกล้าค่ะเพื่อนๆ ต้นกล้าเพาะไว้ที่บ้านค่ะ เรามาชม สวนก่อนที่เราจะไปชมการเกี่ยวข้าวค่ะเพื่อนๆ รถยังมาไม่ถึงนาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดินดีมากเลยค่ะ ไถตากดินให้แห้งไว้ แล้วก็ไถอีกหลายๆรอบแล้วก็เราก็ทำร่อง แล้วก็ไปเอาต้นกล้ามาปลูกค่ะเพื่อนๆ ชีวิตการทำสวนผสมผสานไม่ได้หยุดหรอกค่ะเพื่อนๆ มะละกอบ้านๆค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเองจะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ มะละกอพันธุ์พื้นบ้าน อากาศปลอดโปร่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบพันธุ์นี้ฝักยาว อ่อน กรอบอร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยจริงๆ อากาศแจ่มใสมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ ฟอร์จุนกับคุณตาเก็บผักกูดขายให้เพื่อนบ้านค่ะ แล้ววันนี้จะมาถ่าย ข้าวก่อนที่ รถจะมาเกี่ยวค่ะ วันนี้เกี่ยวข้าวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ารอมาหลายวันแล้ว รอคิวค่ะ แล้ววันนี้แดดออกดีมาก รถจะมาเกี่ยวข้าวเลยมาถ่ายทำข้าวก่อนที่จะเกี่ยวค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กี่อุ้มค่ะ อุ้มนึงกี่เกียน อุ้มนึง2เกียนมาลุ้นกันว่าจะได้กี่อุ้มค่ะเพื่อนๆฟอร์จุนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก็บผักขายให้ยายเหรอลูกโอ้ย
ยายเขามาดูมันเขาจะเอาผัก
ยาย สวนติดกันเข้ามาดูมัน แล้วเขาจะกินผักกูดเลยเก็บผักกูดขายให้เขา40 บาทค่ะ
พอ แล้ว เดี๋ยวไว้นี่ก่อนจะกลับมาเอา หาถุงก่อนเนาะ ถุงก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปดูข้าวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ผักกูดเยอะแยะเลย เมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บ รถเกี่ยวข้าวมาแล้วแต่ยังไม่มาถึงนาค่ะเพื่อนๆ ข้าวเริ่มแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มันพอเกี่ยวหลายวันแล้ว แล้วเราก็รอคิวเนาะ รอคิวเขา พาเพื่อนๆมาชมก่อนที่เราจะเกี่ยวข้าวค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ รถยังมาไม่ถึงนาค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมข้าวก่อนนะคะ ข้าวพอเกี่ยวหลายวันแล้วค่ะ เริ่มแห้งแล้ว นานู้นเขาก็กำลังเกี่ยว เรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่อุ้ม อุ้มนึงได้2เกวียนค่ะเพื่อนๆ เกี่ยวเสร็จแล้วก็จะได้หว่านใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นข้าวนาปังค่ะ นี่ค่ะ อากาศก็บริสุทธิ์มากๆเลย แดดแจ่มใสมาก ข้าวหอมมะลิก็เริ่มเหลืองหางแล้วค่ะ อีก20 วันก็คงจะพอเกี่ยวแล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆก่อนที่จะเกี่ยวข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กี่อุ้มค่ะ ฟอร์จูนจะไปดูรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวตื่นเต้นมากเลยเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว ไปลูกไปดูสิ โอ้โห โอ้โอ้โห รถเกี่ยวข้าว โอ้โห ฟอร์จูน ฟอร์จูนตื่นเต้นจังเห็นรถ โอ้โห นี่
ผู้ใด
นะ
ย่างได้แล้วก็นะ
เอาจะส่องควบแล้วมีแล้วยังตัว
บ่
บ่เอาเทื่อหรือว่า
บ่มี
บ่มีตายฮาเลยผันขนมันนี่มันยังบ่ได้
มันยาก
โอ้ พันขนมันเนี่ยเฮ้ย
มีขอหลวงหน้าดูแล้วกำลูก
เนี่ยเป็นบิงนี้นี่เนี่ยจักเป็นยังบ่รู้เนี่ยเป็นบิงเดียวนี่แน่
งามมั้ง
ตอนที่ว่ามันยังบ่ท้องนะหน้ามาเห็นใบมันเป็นจุดเอ้ยมันเป็นยังใบเป็นจุดสีน้ำตาล แต่คิดแท้มันอีตายคอลวงนี่ก็ แต่บิงอื่นบ่เป็นนะเป็นบิงนี้บิงเดียว เป็นบิงเดียวถ้าเป็นทัวก็แย่คือกัน
ภาษาลงไปก่อน
กินขนมไปด้วยดูรถเกี่ยวข้าวไปด้วยแบบเห็นแล้วตื่นเต้นมากโอ้โหนี่ <laughs>
อร่อยอ่ะ
ไหนอร่อยไหม นะ ให้น้ากินมั่ง น้าแล้วมั้ง
ไปเอาน้ำเข้าใส่ปันมากเลยวันนี้เอาพวก ไก่เตยป้ายแล้วบอกซะแล้ว
<laughs>
ล็อกล็อก นี่น่า
จะดูหรือจะไปกับตา จะดู
เปล่าขึ้นรถเกี่ยวเปล่า
โอ้
ขึ้นเปล่า
ยก็ชอบแนว
ขึ้นเปล่า
นั่นนั่นเห็นบ่เว้าจริงเนี่ยน่ะ คือว่าเขาแบบว่าฝังหูเลี้ยงเบิดอะ
เปล่า
<laughs>
เดี๋ยว
จะไปจริงนะแล้วจะเอาขนมมาไว้ก่อนรู้ไหม เห็นไหมเห็นไหม มาแล้วมาแล้ว อ้วกเลยลูกอ้วกเลยอ้วกออกอ้วกออก ไป มี3คนติ3คน เอาไปจริงเว้ยไปจริง <laughs> อ๋อ เออคนหล่อนี่ ตายคอหลวงแปลงนึง ก็กลายเป็นข้าวรีบไป ข้าวออกดีมากแต่ไม่มีน้ำหนักหรอก เพราะข้าวตายคอหลวงค่ะ ได้ไป1อุ้มแล้วจ้า นี่อุ้มที่2อุ้มหนึ่งได้2เกียนจ้า ได้ไป2อุ้มแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืออยู่นี่ก็จะได้อยู่ประมาณ1อุ้ม ได้พอประมาณค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ตามเป้าหมายหรอกค่ะ ได้ถังละ70 บาทเองค่ะเพื่อนๆ พ่อค้ามาตีให้ถึงนาเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ